พี่น้องวันนี้พามาเที่ยวเด้อค่ะเด้อขี่มอเตอร์ไซค์แว่นรอบโลกเลยพี่น้อง อันนี้มาดามแจ๋วอยู่กงตงฟิบูเนาะค่ะถ่ายกงตงฟิบูเขตฟิบูนะพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่า Lac de Noir นะคะ Lac Noir เนาะ ทะเลดำเขาว่ากันพี่น้องทะเลสาบดำเนาะค่ะ เมืองบรรยากาศพี่น้องจ้า ค่ะสวยงามอีหลีค่ะพี่น้อง ค่ะ ทั้งสวยทั้งงามพี่น้องจ้า บรรยากาศดีดีเบิ่นี้ค่ะ เอาทักทายอยู่สวิตคือเก่าพี่น้อง มาเที่ยวนำกันค่ะพี่น้องจ้า มักแต่สองตัวนี่พี่น้องย่างกินบ่ยะบ่ย่านเด้นี่ค่ะใกล้ๆนึง ย่างลองย่างไปใกล้ๆเพิ่นเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดว่าเพิ่นสิหนีบ่ บ่ย่านคนจักเม็ด โอ้ยงามพี่น้องข่อยออนซอนค่ะ เดี๋ยวติล่ะ เออเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ค่ะพี่น้องกงตงฟีบูเด้อพี่น้องเด้อ งามค่ะ บงภูเขาบ้านเรือนคนกับเป็นตาอยู่พี่น้องกองทัพเดินด้วยท้องพี่น้อง กินก่อนค่ะพี่น้อง โอ้ยขอถ่ายหนึ่งอย่าขี้เหนียวอะไรเถอะ กินก่อนค่อยไปขึ้นย่างภูเขาขึ้นกระเช้าพี่น้อง
Et tu grimpes.
มาขึ้นกระเช้าก็มาดามแจ๋วพี่น้องมาหันเสียงดังดังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องขึ้นกระเช้านำกันค่ะ
Si tu tombes, ça fait haut, hein.
<laughs> ผู้มานำพี่น้องเบิง ป้าดพี่น้องเบิง เอามาขึ้นกระเช้ากันมื้อนี้
Pinon, pinon.
พี่น้องพี่น้องพี่น้องสวัสดีles amis
Ouais,
เออเบิ้งพี่น้องนี่ค่ะเบิ้ง
Là, pinon de la nature. Les amis de la nature, tu vois.
<laughs>
Pinon de la nature.
พี่น้องเดือนละ <laughs> บอกเขาเจ้าที่ละพี่น้องเดือนละนะจือเบิ่งพี่น้องนี่ก็เป็นกระเช้าขึ้นเนาะข้อยก็บ่ได้เว้าจักเทื่อมีแต่ตัดบทข่อยเขาเจ้าก็มาขึ้นพาเด็กเล็กเด็กน้อยมาขึ้นพี่น้องเบิ่งกระเช้าแบบนี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับหน้า หนาวก็สิเป็นขึ้นไปสำหรับเล่นสกีหน้าร้อนก็สิเป็นขึ้นชมวิวเด้อพี่น้องเด้อ วิวก็ประมาณนี้แหละค่ะ380องศาค่ะ เอามาเที่ยวนำกันแบบนี้พี่น้องเอาพ่อใหญ่นี่เรามาแต่ไสนี่ บางที่ก็มีกระเช้าวิกระเช้าที่บ่มีคนเด้อพี่น้องเด้อ
Regarde, regarde-le, regarde là-haut.
เออเบิ่งนกพี่น้อง นี่ข่อยสิให้เบิ่งวิวจะสิมาบอกข่อยเบิ่งนกเฮ็ดหยัง Combien mètres carrés là เออก็ <laughs>
Ça,
โอ้ยบ่แม่นข่อย เมาหรอบ่พี่น้องข่อยสิถามว่า
ça, je pense que Ça, c'est une buse.
เออข่อยสิถามว่าจักกันความสูงเท่าใด combien mètres carrés เพิ่นว่าความกว้างเท่าใดเพิ่นว่า
L'épervier, il est plus grand.
เออเบิ่งพี่น้อง ขึ้นช้าๆเด้อพี่น้องอุ้ยขึ้นแบบส บายๆเลยค่ะพี่น้อง
Tu peux monter à pied, là.
ให้เฮาอันชมวิว เดี๋ยวตอนลงมาดามแจ๋วสิบ่นั่งกระเช้าพี่น้องสิย่างลงถ้าเบิ่ง ว่าสิลงได้บ่
Doun, tu peux monter à pied, là.
Oui, c'est là.
Je pense que tu peux monter ou c'est descendre, je sais pas.
Oui, on peut monter à pied, oui. นี่ทางขึ้นอันขาได้อันทางขึ้น
Non, mais c'est peut-être la piste trottinette.
เว้าบ่ถูก
Je sais pas hein, où elle est la piste trottinette, je vois pas.
C'est là, c'est là. อันนี้แหละพี่น้อง
Bah non, tu sais pas si c'est là. Regarde, c'est peut-être là-bas.
อันทางขึ้นเขาทางขึ้นเขาก็ขึ้นอันย่างขึ้นก็ได้ แต่ว่าเฮามักง่ายในจักหน่อยมื้อนี้พี่น้องเฮาสิขึ้นแบบนี้เด้อค่ะ เพราะว่ามื้อนี้โอ้ยเมื่อยพี่น้อง ออกกำลังกายบ่ไหวดอกเพราะว่าเฮาบ่ได้ออกกำลังกายซุมื้อเนาะมาเบิ่งกันพี่น้อง อันนี้ล่ะค่ะก็เป็นวันหยุดของมาดามแจ๋วเนาะอาทิตย์หนึ่งก็ได้หยุด2วัน2วันครึ่งร้านมาดามแจ๋วเป็นร้านที่ไฮโซพี่น้องบ่แม่นร้านธรรมดาได้เป็นแจ๋วก็แจ๋วไฮโซอยู่ได้พี่น้องเพราะว่าข้อยได้หยุด2มื้อครึ่งพี่น้องเบิ่งโอ้ยได้นั่งเว้าให้พวกเจ้าเบิ่งค่ะ อันนี้ทางขึ้นกระเช้าพี่น้องชัดบ่เอาเว้าต่อเว้าต่ออันต่อไปเนาะอันนี้มันช้าโพด มันเลื่อนช้าช้าพี่น้องเบิ่งอันนี้เป็นทางลงกระเช้าเด้อเฮามาดามแจ๋วเฮ็ดให้เบิ่งก่อนพี่น้องเพราะว่าตอนลงมาดามแจ๋วสิย่างลงมาเนาะค่ะนี่ก็เป็นทางลงพี่น้องเบิ่งภูเขาข้างล่างค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้เฮามาขึ้นกระเช้ากันมื้อวันหยุดพี่น้อง ตอนแรกว่าสิมาหาเห็ดพี่น้องแดดร้อนอยู่คือสิบ่มีเห็ดมีหาวดอกก็เลยว่านี่ละข้อยก็สิมาขึ้นกระเช้านี่ล่ะพี่น้องเบิ่งขึ้นกระเช้าให้พวกเจ้าพาพวกเจ้าชมวิวนำพร้อมพี่น้องเออพี่น้องเสียงงัวก็มีงัวอยู่บนภูเขางัวควายอยู่บนภูเขาเนาะงัวสวิตพี่น้องอยู่หลบอยู่ใต้ต้นไม้เพิ่นน่ะนี่ค่ะก็เป็นวิวงามๆเลยค่ะพี่น้องข้างหลังมาดามแจ๋วเนาะเป็นเทือกเขาค่ะ
Qu'est-ce que tu parles?
เอ้าก็เว้าให้พี่ น้องเพิ่นฟัง
On est dans le calme, là, et tu parles, tu parles.
เพิ่นว่าข้อยอยากอยู่ในความสงบเจ้าคือเว้าหลายแท้เพิ่นว่าเอาบ่เว้าหลายจั่งใดข้อยคือถ่ายรูปมาให้พี่น้องข้อยเบิ่งเนาะ
Écoute, écoute le silence. Césine. Écoute le silence, Césine.
เออสิลงบ่ได้ดอกพี่น้องสิมาอยู่ใน ความเงียบสงบแต่จั่งใดสิลงไม่ได้
Oui, mais faut te taire. Tu te tais, tu dis rien, tu te tais.
ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่าเอาให้พี่ น้องเพิ่นเบิ่ง
Regarde, écoute, il n'y a pas un bruit, tu te tais.
<laughs> เพิ่นบอก เอาเจ้าว่าเป็นตาซังแท้ข้อยสิ เอา
T'as vu comme c'est beau?
นี่ให้พี่น้องข้อยเบิ่งเบิ่งว่าความสูงมันสูงมาส่ำใดนี่เบิ่งข้างหลังเพราะว่าตอนลงมาข้อยบ่ได้ลงมาแล้วข้อยต้องถ่ายให้พี่น้องข้อยเบิ่งเบิ่งน่ะจ่มดีดีพี่น้อง ขนาดขึ้นมานี่ ก็ยังจ่ม
Je vais écouter les oiseaux là-bas aussi.
เงียบอีหลีเด้อพี่น้องขึ้นมาสูงๆเบิ่งค่ะพี่น้อง
Oui, les champignons.
เบิ่งนี่ อุ้ย งามพี่น้องใส่ใส่ใส่เห็ดเพิ่นมาข้อยเห็นเห็ดว่าซั่นอีหลีแม่นอีหลีพี่น้องนี่ค่ะ
Je les vois.
ทางขึ้นทางลงพี่น้องทางนี้เด้อนี่
Écoute.
พี่น้องเบิ่งเบิ่งค่ะ เบิ่งวิวจากมุมสูงเด้อพี่น้องนี่ C'est combien mètres carrés ดุน เอ้ย
C'est quoi un mètre carré?
Non, c'est combien la hauteur? C'est pas les c'est
Pas 1000 et quelques, 1400.
défaut พี่น้อง นี่พี่น้องก็เป็นกระเช้าขึ้นมาเห็นบ่คะ อย่างสูงเด้อพี่น้องนี่ขึ้นบนยอดเขาแล้วพี่น้อง ก็เห็นทะเลสาบทั้งเบิดเลยค่ะ พี่น้องจ้ามื้อนี้มาดามแจ๋วก็อยู่กงตงฟีบูหรืออยู่เขตฟีบูเบิ่งพี่น้องเทือกเขาอย่างงามพี่น้อง ลงไปข้างล่างเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ทางขึ้นมาเด้อค่ะเด้อเอามาเที่ยวนำกันพี่น้อง ทางสวยเลยพี่น้อง งามอยู่อีหลีพี่น้อง สวยงามอยู่เบิ่งยอดอันอิหยังก็ยอดอันต้นสนพี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะ ตอนแรกว่าสิมาหาเห็ดพี่น้องจ้า หาไปหามาหาบ่ได้ดอก
Champignons.
มันบ่มีพี่น้อง มันฝนบ่ทันตกเนาะเขาเจ้าเก็บได้อยู่แต่ว่ามาดามแจ๋วหาป่าบ่พ้อก็เลยเอาวิวหม้องนี้มาขึ้นกระเช้าให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง กระเช้าสูงๆพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์นี่ก็สิบ่ค่อยมีคนปานใดค่ะพี่น้อง ค่ะ เพราะว่าเขาเจ้าทำงานกันเนาะผู้หยุดก็หยุด แต่ว่าผู้ทำงานก็ทำงาน นี่ค่ะเบิ่ง ทางขึ้นไปกระเช้าก็ว่างก็หลายแต่หากเป็นวันหยุดนี่พี่น้องเอ้ยอย่าเว้าเฉพาะอันอิหยังก็เฉพาะอันคนมาท่องเที่ยวนี่เนาะประเทศสวิสนี่ก็หลายแรงพี่ น้อง
Tu sais que c'est 20 minutes la montée, c'est 20 minutes tu parles.
20 นาทีขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อใช้เวลาประมาณ20 นาทีเบิ่งวิวข้างล่างพี่น้องสูงหลายค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ้ะพี่น้องกันนี่หม้องก็ฮอดหม้องมันแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่
Ah,
นั่นพี่น้องหม้องนี้ก็เป็น ฮอดหม้องแล้วพี่น้องนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็สิย่างลงไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งเวลาพี่น้อง นี่ก็บนภูเขาเห็นธงชาติสวิสพี่น้อง เห็นบ่คะ
Par là.
ยังสวยงามเลยค่ะ
On peut descendre dans le champ ou bien on peut descendre là-bas.
อือฮึ ค่ะ ไป ไปพี่น้อง อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วผู้ใดสิลงกับอัน trottinette แบบนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ แต่ว่ามาดามแจ๋วสิย่างลงไปบ่เอา trottinette เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เป็นยอดเขาพี่น้องหม้องที่เราขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกันพี่น้องว่าเราสิลงแบบใดมื้อนี้นี่ค่ะพี่น้องหม้องที่มาดามแจ๋วขึ้นมาเนาะค่ะก็มีกระเช้าพี่น้องเห็นบ่คะนี่ กระเช้าตรงนี้เนาะค่ะเนาะ นี่กระเช้าสิลงไปข้างล่างค่ะ ขึ้นมานี่ค่ะ เบิ่งบรรยากาศข้างบนพี่น้องลมเย็นวีวีเลยค่ะ เอาภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องหม้องบริการก็มีเนาะค่ะเนาะ บริการรถ trottinette ลงไปเนาะ ผู้ใดขึ้นกับกระเช้าลงกับ trottinette ก็ได้พี่น้อง เอามาเบิ่งพ่อใหญ่อันนี้เลาสิโดดร่ม เบิ่งพี่น้องซูมไปให้พี่น้องเบิ่งเขาเจ้าสิโดดร่ม พุ่นน่ะพี่น้อง โดดแล้วเด้อเบิ่ง ค่ะ นี่เห็นบ่คะ เป็นการกระโดดร่มเนาะค่ะ มีกิจกรรมหลายอย่างค่ะของฝรั่งผู้ใดมักโลดโผนกระโดดร่มนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งให้ค่ะ นี่สวยงามเลยค่ะ แกกระโดดไปแล้วพี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะ